สวัสดีครับพี่น้องหวัดดี เอฟ ซี ทุกคนหวัดดีพี่น้องทุกคนนะครับอ่าสำหรับวันนี้ผมก็ จะพาพี่น้องไปชมผลไม้อย่างหนึ่งนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่า บางภาคนี่ไม่มีนะครับบางภาคไม่มี ปลาอาจารย์เพชรไปขึ้นนะครับเมื่อตอนเช้านี่เจอเจ้าของเขาเจ้าของเขาบอกว่า ถ้า น้องๆทหารอยากจะกินนี่ไปขึ้นเอาได้เลยนะขึ้นได้เลยเดี๋ยว นี่ตอนนี้ผมก็ว่างจากทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาพี่น้องไปชมไปดูกันนะครับว่าเป็น ผลไม้อะไรนะครับ กินได้ทั้งกินได้ทั้งเยื่อมันกินได้ทั้งเมล็ดมันเมล็ดมันนี่ยิ่ง ยิ่งเอามาคั่วทำให้สุกนี่ยิ่งอร่อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็เข้าไปในป่ากันนะอาจารย์เพชรบุกเข้าไปแล้วนะครับพี่น้อง นี่ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่ายสามนะครับพี่น้อง อืมโคลนเยอะเสียด้วย นี่พี่น้อง นะครับเดี๋ยวเราก็ มาดูกันนะครับพี่น้อง ว่าเป็นผลไม้อะไรนะครับพี่น้องบางคนอาจจะไม่เคยลิ้มลองรสชาติอาจจะไม่เคยเคยเห็นนะครับหรือว่าได้ยินแต่ชื่อมันนะครับว่าเป็นผลไม้อะไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่านี่ครับพี่น้องเราก็มาถึงต้นแล้วนะครับอ่าพี่น้องจำได้ไหมครับที่อาจารย์เพชร เคยขึ้นรอบหนึ่งแล้วนะครับอ่าที่ที่นู่นนะครับก็อาจจะเป็นลูกจำปาดะนะครับพี่น้องนี่ตอนนี้แกก็ อ่ากำลังเปลี่ยนผ้านะครับพี่น้อง อ่าจะใช้แรงขึ้นเลยนะครับอ่าดูหน้าตาอย่างนี้แข็งแรงนะครับพี่น้องแข็งแรงอาจารย์เพชรหมอผีนะครับ อืม อ่ะเดี๋ยวผมจะหามุมส่องให้พี่น้องดูนะครับว่าอ่าลูกมันข้างบนมันมันเป็นแบบไหนนี่นะครับพี่น้อง นี่นี่นะครับเขาเรียกจำปาดะนะครับพี่น้องลูกคล้ายๆกับขนุนนะครับลูกคล้ายๆกับขนุนแต่ว่ามันจะหวานฉ่ำหอมมากเลยนะครับอ่าบางบางคนนี่พ่อค้าแม่ขายเขานำไป อ่านำไปชุบแป้งทอดคล้ายๆกับไออ่าขนมกล้วยทอดนะครับพี่น้องอ่าก็เอาเม็ดจำปาดะนี่ทั้งเม็ดเลยนะครับ อ่า
นี่ครับพี่น้อง
นี
ชิมให้ดูนะค่รับ
โอ้แซ่บบ่
อืม
แซ่บบ่
สุดยอดเลยจ้า
อ่ะ สุดยอดเลย
อืม
นะ ดูพี่น้อง
อืม
นี่จำปาดะ โอ้หอมหอมมากเลยพี่น้อง หอมแบบว่าชวนกินมากเลยครับอืม อืม
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้อร่อยครับ ก็อืมตอนที่เราทอดเนี่ยพี่น้องตอนที่เราทอดเหมือนกับชุบแป้งทอดเหมือนกับกล้วยทอดนะครับก็ กลิ่นมันจะโชยโอ้ยหอม กลิ่นไปถึงไหนก็หอมถึงนั่นเลยพี่น้องหอมมากเลย
น้องลูกใหญ่
อืมอร่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู มาชมอาจารย์เพชรขึ้นไปนะครับพี่น้อง
ครับขอเจ้าที่เจ้าทางขึ้นโลกจำปาดะกับกินกันหน่อยเด้อครับ
อืมมีการไหว้ต้นชำบาดะด้วยพี่น้อง <laughs> อืมว่ากันไปตามเชื่อนะครับ อืมกำลังขึ้นแล้ว
ระวัง มันลื่นพี่น้อง
อืม นี่นี่ดูพี่น้องอืมเหมือนลิงเลยครับลิงยังอายพี่น้อง ผู้ชายคนนี้ เป็นผู้ชายที่หน้าตาดีและสุดเซ็กซี่ที่สุดในหน่วยนะครับพี่น้อง <laughs> อืม หน้าตาออกจะเป็นเหมือนกับเอ็ดดี้เอ็ดดี้สักหน่อยนะครับ <laughs> อืม ขึ้นแล้วนะครับพี่น้อง แข็งแรงแข็งแรงนะครับแกอายุสี่สิบกว่าแล้วนะครับพี่น้องแต่แรงนี่ยังเหมือนเด็กสิบแปดเลย นะครับ ก็อาจารย์เพชรเลือกเป็นไหม
เป็นครับ
เลือกเป็นนะ เออเอาลูกที่ว่ามันตึงๆอ่า นิ่มๆแล้วเออโยนลงมาเลย นี่นะครับต้นจำปาดะนะครับพี่น้องไม่ต้องใช้มีดแล้ว นี่นะครับ ก็อ่ะ ดูการขึ้นของแกนี่วิชาเยอะนะครับเอาสแลกเกอร์เก็บใส่สอบเลยเดี๋ยวมันไปเพ่นพ่านกับไอ้ลูกที่มันหล่นอยู่แล้ว อ่าเออขึ้นไปบนปางนู้นเลยอาจารย์เห็นลูกตึงๆเยอะเลยข้างบน
มันไม่ไม่นิ่มไม่เป็นไรใช่ไหมจ๊ะ
ฮะ
มันไม่นิ่มไม่เป็นไรใช่ไหม
เอาลูกนิ่มๆอ่ะลูกนิ่มๆลูกที่ว่านะบนหัวด้านบนเนาะ
เออนี่ เอาน้องครับ
เอาโยนลงมาเลย เออ
เอียงว่ะ
อ่ากับพี่น้องอาจารย์เพชรขึ้นเกือบถึงปลายยอดแล้วนะครับ เอาขึ้นนั่งบนปางนั้นเลย
ตึงตึง
เออ นี่พลละเก็บนะครับพลละเก็บ พลละเก็บไอ้นุ่นพลละขึ้น <laughs> นะครับผมนี่บรรยายอย่างเดียวนะครับพี่น้อง อ่าโอเค
ได้กินแล้ว
อ่าลงมาเลยทีนี้ลงมาเลยกระโดดลงมาเลย <laughs> เออ
ลงเลย ปลาเลยปลาเลย
อ่าลงมาเลยลงได้ไหมขึ้นได้ต้องลงได้นะ ไม่ต้องใช้รถเครนขึ้นไป <laughs> นี่วิชาวิชาของแกครับพี่น้อง อาจารย์เพชรหมอผีนะครับทำได้ทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรที่ทหารพรานทำไม่ได้ทำไม่ไหวทำไม่ทัน รับคำสั่งทวนคำสั่งทำทันทีทำให้ดีที่สุดนะครับนี่เป็นสโลแกนนะครับพี่น้อง อ่า อ่าโอเค
หกลูกครับพี่น้องมีสองลูกครับพี่น้อง
อ่าลงมาแล้วเอาเอาบอกกับพี่น้องหน่อยเป็นไงบ้างลงมาแล้ว
สบายดีครับพี่น้อง
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยนะ
จิบจิบ
นี่จิบจิบพี่น้องจิบจิบ เก็บบอกว่าจิบจิบนะครับพี่น้องเออไม่ธรรมดาอาจารย์เพชรนี่
อืม
โอ้ นะครับนี่ด้านล่างก็อ่ะกินไปในตัวเลยกินไปก่อนเลย นี่ครับพี่น้องอืมเป็นไงอ่ะขอทักยุมด้วย
แต่คนไม่มีทักษะขึ้นขึ้นไม่ได้นะพี่น้องมันลื่น
อืม โอ้อร่อยพี่น้องหวาน หวานฉ่ำเลยนะครับ
นี่เรามีอย่างนี้เลยครับพี่น้องเอาครับพี่น้อง
อืม
อืม ไอ้ที่มันมันจะขัดพี่น้อง
อ่ะโอเคนะครับพี่น้องก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพามาเอ่อพามาเก็บจำปาดะนะครับพี่น้องนี่
เป็นหนอนเป็นหนอนครับพี่น้องเอาเลยครับ เป็นหนอนนิดนึงครับ
ไม่เอาแล้ว พามาเก็บจำปาดะนะครับพี่น้องก็ ทำภารกิจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องอืมก็หลังจากนี้ผมก็ต้องถอนตัวกลับก่อนนะครับพี่น้องก็อ่า อ่าผมก็ต้องขออนุญาตก่อนนะครับ ต้องขออนุญาตก่อนนะครับอ่าผมก็ต้องกลับอ่าไปที่เต็นท์ที่เปลนะครับก็อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องอ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับอาจารย์เพชรไลฟ์ฟรีหน่อย
สวัสดีครับ
<laughs> เออเอาเอาเน็กเน็กสวัสดีเออ
ติดตามช่องอาจารย์เพชรด้วยนะครับ
อ่าโอเคนะครับเราก็ถอนตัวกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ